ดูภาพดูถ่ายรูป
เขาจะถ่าย video
โอ้ ถ่าย video เลยเดี๋ยวการความจำก็เต็ม
โอ้ย2 จิก
แล้วกี้ก็เต็ม
โอ้ยเต็มจ้ะ
เนี่ย
มาเขาจะเป็นพิธีกรเอง
เอาเลย
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็มาถึงผาแต้มแล้วนะคะตอนนี้เราจะลงไปทางไปชมภาพเขียนสีกันนะคะตามลงมาเลยค่ะ
ตามลงมาค่ะ
ก็ค่อนข้างจะชันหน่อยนะคะ
กูตกนะคะ
ระวังด้วยนะคะตากล้อง เราจะไปทางไหนกันดีคะ
ไปตามทางค่ะ
ไปทางไหน
จุดชมวิวก็ได้ค่ะ
มาทางนี้นะคะ
ทางนี้
นี่ค่ะ ทางลงชมภาพเขียนสีนะคะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
จะเดินลงไปแล้วนะคะ
นี่ค่ะ
ตามมาเลย
เดี๋ยวก่อน
สำหรับด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็นภาพวิวทิวทัศน์ของแม่น้ำสองสีนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ค่ะ เราอยู่ที่นี่นะคะตอนนี้เราอยู่ที่นี่ค่ะ
ตรงไหนคะ โอเคค่ะ
มาเลยค่ะ ต้องระวังด้วยนะคะคือมันชันมากนะคะ
กูนี่แหละค่ะจะตก
อุ๊ย
ถ้ามีเด็กมาด้วยนี่ต้องควบคุมอย่างดีเลยนะคะ แต่นี่เราก็มีราวจับนะคะอย่างดีค่ะ
เราเป็นคนไทยอะค่ะ
ไม่มีเด็ก ไม่มีเด็กค่ะ
นี่มีแต่คนแก่นะคะ ระวังตัวเองนะคะคนแก่
คนแก่ระวังตัวเองหน่อย ถ้ารู้สึกว่าตัวเองแก่ก็ระวังระวังนะคะ
ไม่มีนะคะ
อันนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะลงไปเลยค่ะ
ค่ะค่ะเราด้วยค่ะ
กี่ชั้นเนี่ย
ขานะคะ มันสูงนะคะ
กราบเลยนะคะ